สวัสดีครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเอกณัฐวุฒินะครับกับรายการ Chart Insight Afternoon นะครับประจำวันแรกของสัปดาห์นะครับหรือว่าวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมก็มาอัปเดตตลาดในภาพของทางเทคนิคกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามเนี่ย สามารถนะครับผมพิมพ์เข้ามาในช่องทางของทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับผมเดี๋ยวจะมีการตอบคำถามในช่วงของท้ายรายการนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูที่ Market Map กันก่อนนะครับวันนี้กลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าเคลื่อนไหวน่าสนใจนะครับผม เรามาดูนะครับในราย sector ก่อนนะครับวันนี้นะครับกลุ่ม ICT เนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับผมถ้าเกิดเรามาดูไส้ในเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว True นะครับผมกับตัว DTAC เนี่ยคือ2ตัวนี้วิ่งคู่กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ ตัว True กับ DTAC นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผม ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าไม่ใช่โรงไฟฟ้านะครับผมพลังงานนะครับผม ที่เป็นน้ำมันนะครับผมก็ เรียกได้ว่าเกิด technical rebound นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของตัวปตท.นะครับหรือว่าตัวของปตท.สผ.นั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับต้องบอกว่าทั้งในส่วนของ Delta นะครับ HANA KCE ต้องเรียกได้ว่า ตัวใหญ่เนี่ยบวกนะครับผมแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยก็เรียกได้ว่าบวกยกขึ้นมายกแผงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้ว่า sentiment นะครับของตลาด NASDAQ ในช่วงที่ผ่านมานะครับผม มันฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับแล้วก็ดึงให้ตัวกลุ่มที่เป็นชิ้นตัวกลุ่ม tech นะครับผม ในฝั่งเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลีทั้งไต้หวันเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับผมก็ส่งผลเป็น sentiment มาที่ในส่วนของกลุ่ม tech บ้านเราก็มีแค่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับที่เป็นกลุ่ม tech ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เรากลับมานะครับผมกลับมาดูในส่วนของตัวทิศทางของ SET Index เนี่ยต้องบอกว่าตัว SET Index เนี่ยในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับผมคือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ แต่ว่าเป็นไปตามที่เราได้ประเมินไว้นะครับผมก็คือว่าตราบใดนะครับผมที่ในส่วนของ การแกว่งตัวเนี่ยมันไม่ได้ทำจุดต่ำสุดของวันนะครับหรือว่าเป็น หลุดนะครับแนวรับที่ 1,625 จุดลงมาเนี่ยทิศทางยังเป็น sideway up นะครับผมแล้วก็แนวต้านในรอบนี้นะครับยังคงวางไว้ที่ตรงบริเวณ 1,640 จุดจนถึงระดับ 1,645 จุดนะครับผมทิศทางของดัชนีเนี่ยเรียกได้ว่าแกว่งตัวไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าไส้ในเนี่ยเรียกได้ว่ามีการเวียน sector กันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พวกตัวกลางตัวเล็กนะครับก็จะวิ่งแบบจะเป็น ที่มีประเด็นบวกเฉพาะตัวเนี่ยก็บวกขึ้นมาได้ดีนะครับผม โอเคนะครับก็ยังมองว่าการฟื้นตัวของดัชนีนะครับเป็นลักษณะ sideway up นะครับตราบที่ยังรักษาระดับไม่ต่ำกว่าระดับ 1,625 จุดนะครับแล้วก็แนวต้านด้านบนเนี่ยให้ไว้ที่ระดับเดิมนะครับ 1,640 จนถึงระดับ 1,645 จุดนะครับผม ถัดมานะครับมาที่ตัวในส่วนของ Set 50 Index Future นะครับก็ ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับล่าสุดเช้านี้เนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับแนวต้าน 985 จุดนะครับตามที่เราได้ประเมินไว้เลยนะครับเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยหลังจากที่ ฟื้นตัวขึ้นมาทดสอบระดับ 980 จุดเนี่ยแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสามารถขึ้นมาเหนือระดับดังกล่าวได้สำเร็จเป็นวันแรกนะครับก็เป็นการยิงรอบของการฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมโดยที่แนวต้านแรกเนี่ยยังคงให้ไว้ที่ระดับเดิมครับ 985 ถัดไปที่ 992 จุดนะครับผมสำหรับตัว Set 50 Index Future ส่วนแนวรับนะครับอัปเดตขึ้นมาเป็น 978 แล้วก็ 970 จุดนะครับผมที่ระดับด้านล่างบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์นะครับก็ไปรอดักลองนะครับที่ระดับ 978 นะครับไปวางเป้าหมายทำกำไรที่ระดับแนวต้าน 985 นะครับผมแล้วก็ตัดขาดทุนเมื่อหลุด 970 จุดลงมานะครับผมโอเคนะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเข้ามาที่ในส่วนของหุ้นประจำวันนี้นะครับ Media Trading ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ ไม่ได้มีกลุ่มชัดเจนนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นตัว Micro Finance นะครับผม Micro Finance เนี่ย วันนี้นะครับฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเลยครับเราจะเห็นว่ากรอบที่เราตีไว้เนี่ยตีมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็จะเห็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยประมาณ3เดือนกว่าๆนะครับเกือบ4เดือนก็คือกรอบของเขาเนี่ยก็คือ แนวต้านคือ9ไม่ใช่900นะครับผม8.30 บาทเนี่ยวันนี้นะครับสามารถขึ้นมายืนได้แล้วก็ปริมาณการซื้อขายต้องบอกว่าเช้านี้ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยนะครับผมเรามาซูมดูปริมาณการซื้อขายจะเห็นว่าหนาแน่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันนะครับว่าราคาเนี่ยเข้าสู่รอบของ การฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิศทางเนี่ยจากเดิมที่เป็นไซด์เวย์นะครับผมก็กลับมาเป็นทิศทางเชิงบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็แนวรับก็คือจุดที่ทะลุขึ้นมาเลยนะครับผม8.30 บาทนะครับแนวต้านนะครับอยู่ที่8.80 บาทเป็นระดับแรกนะครับผมแล้วก็ระดับถัดไปนะครับก็คือตรงบริเวณที่ตีไว้นะครับ9บาท10 สตางค์นะครับผมส่วนจุด stop loss นะครับ8บาท5สตางค์นะครับผมสำหรับตัว ไมโครนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวเมเจอร์นะครับผม หลังจากที่ตัวเมเจอร์เนี่ยพักตัวลงมาตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับผมก็ล่าสุดเนี่ยคือเริ่มเห็นสัญญาณบวกก็คือมีการทะลุแนวต้านแรกนะครับที่21.40 บาทขึ้นมานะครับผมก็เป็นการสร้างจุดสูงสุดใหม่ของรอบนะครับดึงทิศทางนะครับผมให้กลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ราคาเนี่ยเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับผมโดยที่แนวต้านถัดไปเนี่ยวางไว้ที่ระดับแรกนะครับ21.90 บาท นะครับผมถัดไปที่22.40 บาท นะครับส่วนแนวรับคือจุดที่ทะลุขึ้นมานะครับ21.40 บาทจุด stop loss ที่20.80 บาทนะครับผมโอเคก็ผ่านกันแล้วนะครับผมก็ทวนกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาตอบคำถามนะครับ SET Index นะครับ ก็ อยู่ในรอบของการฟื้นตัวนะครับตราบที่ยังสามารถรักษาระดับ 1,625 จุดได้ก็จะมีแนวต้านนะครับ ซึ่งเรามองว่าเป็น upside ของ ด้านของรอบนี้ก็คือที่ตรงบริเวณ 1,640 จุด แล้วก็ 1,645 จุดนะครับ แล้วก็ตัว Set 50 in the future ทิศทางเนี่ยกลับมาเป็นบวกเหมือนกันนะครับ หลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถขึ้นมานะครับยืนเหนือระดับ 980 จุดได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็แนวต้านถัดไป 985 แล้วก็ 992 จุดนะครับผม แล้วก็หุ้นนะครับประจำวันนี้นะครับ ตัวแรกเป็นไมโครนะครับผมไมโครไฟแนนซ์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Major Cineplex นี่แหละครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็มีคุณผู้ชมทักทายเข้ามาครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมเรามาเริ่มที่คำถามแรกนะครับ ตัวปาโก้นะครับผมปาโก้นะครับ ปาโก้นะครับผมยังคงทิศทางเนี่ยต้องบอกว่าทิศทางหลักเป็น sideway ออกด้านข้างนะครับแนวรับด้านล่างครับ2บาท80ส่วนแนวต้านด้านบนนะครับ3บาท40นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของ ETC นะครับผม ETC เนี่ยก็เป็นไปตามที่เราได้ประเมินไว้เลยนะครับ ก็ขึ้นไปเนี่ยชะลอตัวนะครับผมแล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าลงมาที่แนวรับนะครับ2บาท84แล้วก็เริ่มเห็นแรงซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวลบเส้นไปจะเห็นว่าแรงซื้อครับแท่งเทียนสีเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านยังคงวางไว้ที่ระดับเดิมนะครับผม3บาทแล้วก็3บาท10นะครับแนวรับ2บาท84นะครับผม มานะครับเป็น HTech นะครับโอ้ HTech นี่ต้องบอกว่า ผิดคาดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเคยเลือกเป็นMomentum Trading ด้วยนะครับ ก็ราคาเนี่ยลงมาที่กรอบเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น fail break นะครับผมเนี่ยครับเป็น fail break เลยนะครับ ก็ทิศทางเนี่ยลงมาที่ระดับเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับอยู่ที่ตรงบริเวณนี้เลยครับ6บาท แล้วก็แนวต้านเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับที่เป็น fail break ก็คือ7บาทนะครับ มองว่า sideway ออกด้านข้างอยู่ในช่วงนี้นะครับผม มานะครับเป็นตัวเนอร์นะครับผมเนอร์เนี่ยทิศทางนะครับให้เป็น sideway down นะครับ เพราะว่ามีการสร้างจุดต่ำสุดลงมาใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านนะครับก็คือจุดที่หลุดลงมานะครับ7บาท35ส่วนแนวรับรอบนี้6บาท70นะครับ เมเจอร์นะครับวันนี้มีเลือกเป็นในส่วนของ Mid Day Trading เลยนะครับผมถัดมาเป็นคำถามตัว RS นะครับ RS ต้องบอกว่าหลังจากที่ราคาลงมาที่ฐานหลักของเขาเนี่ยที่16บาท70เนี่ยถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเลยครับแนวต้านหลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่20บาทนะครับเป็นทั้งระดับ แนวต้านนะครับแล้วก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ย200วันด้วยนะครับผมส่วนในระดับแรกนะครับผมถ้าเกิดจะอยู่ในรอบของการฟื้นตัวเนี่ยต้องประคองตัวไม่หลุดระดับ18บาท50นะครับ มาเป็นในส่วนของ IHL นะครับผม IHL เนี่ย ทิศทางนะครับผมเริ่มกลับมาดูดีนะครับหลังจากที่ยืน4บาทได้4บาทนี้เป็นแนวที่มีนัยสำคัญนะครับผมก็แนวต้านถัดไปเนี่ยไปดูตรงบริเวณแกลบนะครับผมที่ เปิดลงมานะครับผมคือตรงบริเวณ4บาท40แล้วก็4บาทเนี่ยเป็นแนวรับนะครับผมถ้าเกิดราคาเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นต่อเนี่ย4บาทเนี่ยไม่ควรลงมาหลุดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นอย่างนั้นเนี่ยไอตัว4บาทเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ fail break เกิดขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับเป็น PRM นะครับผม PRM ราคาเนี่ยกำลังสร้างฐานอยู่นะครับผมก็ทิศทางเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็น เชิงบวกนะครับผมราคากำลังสร้างฐานอยู่แนวต้านก็คือกำลังทดสอบอยู่ครับระดับ5บาท5 6บาท50เนี่ยแหละครับผมตรงบริเวณนี้ครับถ้ายืนได้ก็ ถือว่าเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เป็นบวกนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดจะเป็นบวกเนี่ยต้องผ่าน6บาท85ไปให้ได้นะครับผม ถัดมาเป็น U-P นะครับ U-P ในทางเทคนิคนะครับกำลังแกว่งตัวนะครับสร้างฐานอยู่ที่ตรงบริเวณแนวรับนะครับ1บาท12สตางค์นะครับผมแล้วก็แนวรับหลักของเขาเนี่ย1บาท7สตางค์ก็มองว่าเป็นบริเวณแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็คือ1บาท19แล้วก็1บาท27นะครับผม ถัดมาเป็นในส่วนของโลจูคิสนะครับผมโลจูคิสทิศทาง sideway ออกด้านข้างนะครับ แนวรับนะครับ10บาท90นะครับแนวต้านอยู่ที่12บาท50นะครับผม ถัดมาเป็นในส่วนของ TNPC ต้องบอกว่า TNPC เนี่ยยังคงถูกกดดันจากทิศทางที่ยังเป็น ลักษณะของเชิงลบแบบ sideway down อยู่นะครับผมจะเห็นว่าราคาเนี่ยยังถูกกดดันจากเส้นนะครับผม downtrend line นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มองว่าการพักตัวลงมาเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่เห็นการพักตัวลงอยู่นะครับเพราะทิศทางเป็นเชิงลบส่วนแนวต้านก็คือระดับ3บาทแล้วก็3บาท20นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่2บาท60นะครับสำหรับรอบนี้ คำถามคือ bottom หรือยังครับต้องบอกว่ายังนะครับผมยังไม่มีสัญญาณเจอว่าไอ้ทิศทางลงก่อนหน้าเนี่ยมันจบลงแล้วนะครับผมยังคงมีสัญญาณเป็นลบอยู่นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับเป็น EA นะครับผม EA เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ดูดีนะครับผมแต่ต้องตัวนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับผมตัว EA เนี่ยยังคงดูดีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับปริมาณการซื้อขายวันนี้น้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าเอาระดับราคาเป็นหลักนะครับ ระดับ67บาท50นะครับผมต้องยืนปิดเหนือให้ได้นะครับผมยืนปิดเหนือให้ได้นะครับถ้ายืนปิดเหนือได้ก็จะทำให้ราคาเนี่ยเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับตัว EA นะครับ True นะครับผมอย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับล่าสุดเนี่ย ทะลุระดับแนวต้านแรกที่เคยให้ไว้ที่4บาทขึ้นมาแล้วนะครับแนวต้านถัดไปเนี่ยก็ไม่ได้ไกลนะครับผม4บาท20นะครับสำหรับตัว True นะครับก็มองว่าขึ้นมาเนี่ยน่าจะยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการเห็นการชะลอตัวลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปได้นะครับผมสำหรับตัว True ถัดมานะครับเป็นกลุ่มรับเหมานะครับเป็น RT นะครับ RT เนี่ยทิศทางต้องบอกว่าเป็น sideway down นะครับผม โดยตัวของ RT เนี่ยยังถูกกดดันนะครับจากเส้นที่เป็น Downtrend Channel อยู่นะครับผม นี่นะครับผมก็ยังตี Downtrend Channel ได้อยู่นะครับแนวต้านของ RT นะครับ2บาท20แล้วก็2บาท30ส่วนแนวรับด้านล่าง2บาท10นะครับ มาเป็นในส่วนของ CK กันบ้างนะครับผม CK เนี่ยทิศทางหลักเป็น Sideway Up นะครับแนวรับด้านล่างนะครับ21แนวต้าน22บาท40นะครับผม ถัดมานะครับเป็นหุ้นที่ห่างหายจากคำถามไปนานพอสมควรนะครับคือในส่วนของตัว BAF นะครับผม BAF เนี่ยในทางเทคนิคนะครับยัง ต้องบอกว่าถูกกดดันในทิศทางที่เป็น sideway down อยู่นะครับเราจะเห็นว่าตัว BAF เนี่ยมี high ที่กดลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถตี ในส่วนของ Downtrend Channel ลงมาได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็มองว่าทิศทางเป็น sideway down นะครับ แนวต้านคือ29บาทแนวรับอยู่ที่27บาทนะครับผม SCGP นะครับผม SCGP ทิศทางเนี่ยให้เป็นลักษณะของ Sideway Up นะครับผม โดยที่แนวรับนะครับคือตรงบริเวณ63นะครับแนวต้านอยู่ที่65บาทนะครับHTech มีต่อไปแล้วนะครับถัดมาเป็นASK กันบ้างนะครับผมมากลุ่ม Finance นะครับผม ASK นะครับก็ทิศทางต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกำลังย้อนลงมาที่จุด breakout เดิมนะครับผม ก็ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับผม41บาทนะครับแล้วก็แนวรับถัดไป40บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่ 44.75 หรือว่า high ของรอบล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็มองว่าถ้าจะเล่นเด้งนะครับมองว่าเป็นจังหวะลงมาที่ดีนะครับผมสำหรับตัว ASK นะครับถัดมานะครับเป็น ศักดิ์สยามนะครับผมศักดิ์สยามก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเลยนะครับผมล่าสุดเนี่ยทะลุเส้นค่าเฉลี่ย200วันมาแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่9บาท60นะครับผมส่วนแนวรับรอบนี้ใช้ระดับ9บาท10สตางค์นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็น Synnex นะครับผม Synnex ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยปริมาณการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นนะครับสำหรับตัว Synnex แนวรับนะครับ25บาท50จุดที่ทะลุขึ้นมานะครับแนวต้านหลัก27นะครับผม ทุน25ถือต่อ จริงๆแล้ว Synnex ต้องบอกว่าหลังจากที่ยืนระดับ25บาท50ได้เนี่ยทุน ทิศทางเนี่ยเป็นบวกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสไปต่อมีนะครับผม ถัดมาในส่วนของตัว DTAC นะครับ DTAC เนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านระดับ 37 นะครับเป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 25 ด้วย ถ้าเกิดขึ้นมายืนปิดเหนือได้ก็จะเป็นการ ยืนยันนะครับด้วยการทะลุ1นะครับทะลุ downtrend line 2นะทะลุตรงเส้นแนวนอน แล้วก็เป็นทะลุเส้น 25 ขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า DTAC เนี่ยน่าลุ้นนะครับผมน่าลุ้นเลยนะครับระดับ 37.50 บาทถ้ายืนได้เนี่ยก็จะเข้าสู่รอบของทิศทางที่เป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ถัดมาเป็น iLink นะครับ iLink โอ้ต้องบอกว่า iLink นี่พักตัวลงมาแบบนี้นะครับทิศทางเดิมเนี่ยที่เป็น sideway ก่อนหน้าเนี่ยถูกเป็นแทนที่มันด้วยทิศทางเชิงลบแล้วนะครับแนวรับด้านล่างถัดมาเนี่ย8.10 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านใช้จุดที่หลุดลงมาครับ8.70 บาท SNC ทิศทางขาขึ้นนะครับผมขึ้นฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับตัว SNC นะครับผม ก็แนวต้านเนี่ยกำลังทดสอบอยู่นะครับเป็นระดับแนวต้านหลักของเขาเลยนะครับที่ระดับ 17.30 บาทนะครับถ้ายืนได้เนี่ยก็จะมองว่า upside เนี่ยเปิดกว้างนะครับไปที่ระดับ 19 บาทเลยครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูนะครับ 17.30 บาทนะครับ ASK มีต่อไปแล้วนะครับถัดมาเป็นหุ้นใหญ่กันบ้างนะครับผมเป็น KBank นะครับผม KBank เนี่ยประเมินว่าตรงบริเวณนะครับแนวต้านกลมๆของเขาเนี่ยประมาณสัก150 บาทเนี่ยมีโอกาสไม่ผ่านนะครับเพราะเป็นระดับแนวต้านหลักแล้วก็ถ้าใครจะรับนะครับลงมาสักนิดหนึ่งนะครับผม145 141นะครับสำหรับตัว KBank ค่อยลงมารับนะครับแต่ทิศทางเนี่ยเป็นบวกแต่ว่าตัวนิสัยของ KBank เนี่ยมองว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยเป็นจังหวะในการรับที่ดีกว่าไล่ราคานะครับผม Origin นะครับผมทิศทางขาขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม property ที่ช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆในกลุ่มเนี่ยแนวรับนะครับ11 บาทแนวต้านที่12 บาทแล้วก็12 บาท30นะครับผม มาในส่วนของตัวปตท.สผ.กันบ้างนะครับผมตัวสผ.เนี่ยมองว่ากำลังแกว่งตัวในกรอบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับแนวรับด้านล่าง116 บาทแนวต้าน120นะครับผม ถัดมาในส่วนของ TKS นะครับผม TKS แนวต้านนะครับ12.60 บาทนะครับถ้ายืนได้นะครับทิศทางจะถูกดึงกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยให้แกว่งตัวในกรอบที่ตีไว้อยู่เหมือนเดิมก็คือแนวรับด้านล่าง11แนวต้าน12.60 บาทนะครับ มาเป็น SIS นะครับผม SIS ทิศทางต้องบอกว่าเป็นบวกต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัว SIS นะครับ แนวรับของ SIS นะครับ37นะครับผมแนวต้านก็คือ39นะครับแล้วก็40 บาทนะครับผมสำหรับตัว SIS True มีต่อไปแล้วนะครับถัดมาเป็น ICN กันบ้างนะครับผม ICN นะครับทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการทะลุกรอบของรูปแบบ ascending triangle นะครับผม ก็แนวต้านนะครับที่ทะลุขึ้นมาเนี่ยจะใช้เป็นระดับแนวรับเลยนะครับผมก็คือดูที่ระดับ8บาท85นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่9บาท60นะครับผมสำหรับตัว ICN นะครับ ถัดมาเป็น iTel นะครับผม iTel เนี่ยทิศทางยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบ Sideway up นะครับผมแนวรับ4บาท70แนวต้าน5บาท35นะครับ ถัดมานะครับผมเป็น JMart นะครับผม JMart กำลังย่อตัวลงมาแตะตรงไฮเดิมนะครับไฮที่ทะลุขึ้นมาของเขาเนี่ยก็มองว่าเป็นระดับแนวรับนะครับผมระดับให้เป็นโซนไว้นะครับผม43จนถึง44เนี่ยมองว่าเป็น โซนที่ลงมาเนี่ยย่อตัวลงมาให้ซื้อนั่นเองนะครับสำหรับตัว JMart นะครับ ถัดมาเป็น TCAP กันบ้างนะครับผม TCAP นี่ก็ต้องบอกว่าห่างหายไปจากหน้าจอคำถามนานนะครับผม ตัวของ TCAP นะครับกำลังขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณแกลบตรงระดับ37บาทของเขานะครับผมก็มองว่า อาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสพักตัวลงมาเนี่ย มีนะครับผมก็แนวด้านล่างเนี่ย35บาท50แล้วก็มองว่าตัวทิศทางของตัว TCAP เนี่ยเป็น Sideway up นะครับผมก็มองว่าการแกว่งตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบผันผวนนะครับผมเพราะฉะนั้นการติดแนวต้าน37บาทเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นั่นเองนะครับ มานะครับเป็นในส่วนของตัว Delta นะครับผม Delta เนี่ย ต้องบอกว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการฟื้นตัวเนี่ยคือยังมองว่าถูกกดดันในทิศทางเชิงลบอยู่นะครับผม เพราะว่าจะเห็นว่าตัว Delta เนี่ยทำจุดต่ำสุดขึ้นลงมาแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปของเขาเนี่ย4บาท70เนี่ยประเมินว่ามีโอกาสไม่ผ่านค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็แนวรับของเขาเนี่ยก็คือใช้โลรอบปัจจุบันนะครับ377นั่นเองนะครับ มาเป็น IMH นะครับผม IMH ทิศทางเป็น sideway นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าไอ้วันที่ทะลุขึ้นมาเนี่ยเป็น fail breakout นะครับวันนี้มีแรงขายลงมานะครับเป็น sideway นะครับผมแนวต้านเนี่ยคือ12บาท80ส่วนแนวรับด้านล่างนะครับ11บาท50นะครับผม ถัดมาเป็น Inset นะครับผม Inset โอ้ Inset นี่ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้นะครับตัว Inset เนี่ยตีไว้เป็นกรอบสามเหลี่ยมแบบ ascending triangle นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลุดลงมาแล้วนะครับผมก็จะ เป็นลบมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเกิดระดับ6บาท70เนี่ยยังหลุดลงมาอีกนะครับผมก็คือ Inset เนี่ย ให้ระวังนะครับการหลุดระดับ6บาท70ลงมาถ้าหลุดลงมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยให้ระวังการพักตัวลงมาที่ ระดับ6บาทแล้วก็5บาท60เลยนะครับผมสำหรับตัว Inset นะครับ ถัดมาเป็นบ้านปูกันบ้างนะครับผมบ้านปูนะครับผม ถ้าใครจะเล่นนะครับผมก็ใช้จังหวะนี้ในการเล่นได้นะครับแล้วก็ใช้จุด stop loss ที่ 10บาท40นะครับแนวต้านแรก11บาท30ถัดไปที่12บาทนะครับทิศทางต้องบอกว่า กำลังพักตัวสร้างฐานอยู่นะครับถัดมาเป็น SVI นะครับผมคำถามคือไปต่อไหมนะครับผม เป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากนะครับสำหรับตัว SVI เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือฟื้นตัวขึ้นมาร้อนแรงจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราย้อนดูกลับไปเนี่ย จะเห็นว่า SVI เนี่ยทำระดับall time high นะครับผม all time high แบบนี้นะครับก็บอกว่าโอกาสไปต่อเนี่ยมีนะครับผมมีอยู่นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าทรงไหนที่ต้องระวังครับ SVI เนี่ยจะต้องระวังนะครับเมื่อหลุดระดับ7บาท95ลงมานะครับผมอันนี้ต้องระวังนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่หลุดเนี่ยมองว่าโอกาสไปต่อมีนะครับผม โอเคนะครับ ถัดมาเป็นคาราบาวนะครับผมตัว CBG น่าเก็บไหมนะครับผมCBG เนี่ยเอาในทางเทคนิคนะครับผมในทางเทคนิคเนี่ยขึ้นไปนะครับแนวต้านของเขาเนี่ย125 130เนี่ยเป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันขึ้นไปมีแรงขายแบบนี้ มันแสดงถึงทิศทางที่ยังเป็นเชิงลบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นเก็บนะครับผมมองว่า อาจถ้าเกิดในทางเทคนิคเนี่ยมองว่าเป็นการ trading ระยะสั้นที่แนวรับหลักของเขานะครับที่117นะครับถ้าเกิดหลุดลงมาสักบาท2บาทเนี่ย stop loss แล้วก็ลงมาระดับถัดไปที่109บาทเลยนะครับผมสำหรับตัว CBG นะครับแล้วถ้าเกิดลงมา109บาทเนี่ยถ้าเกิดจะไปเก็บต้นทุนที่เป็นระยะถือระยะถือที่แบบถือกินระยะหน่อยเนี่ยไปรอดูตรงระดับ109บาทได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวถัดมาครับ RS เนี่ยมีตอบไปแล้วนะผมสำหรับตัว RS นะครับผมก็สามารถย้อนขึ้นไปฟังได้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้คำถามนะครับก็ตอบหมดเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยว ขอขอบคุณนะครับผมนักทุนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับผมวันนี้สามารถตอบคำถามได้หมดนะครับผมก็พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ